同学们好，来跟张老师复习一下劳技课。劳技课我们要复习的内容有农具和家庭菜园。กลับมาทบทวนวิชาการงานอาชีพกับจางเราชื่อนะคะ คลิปนี้เราจะมาทบทวนกันเรื่องเครื่องมือเกษตร และผักสวนครัวค่ะ 农具分成两种，第一个是土壤工具，第二个是植物工具。เครื่องมือเกษตรนะคะ แบ่งเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือ เครื่องมือที่ใช้กับงานดิน ประเภทที่สองคือ เครื่องมือที่ใช้กับงานพืชค่ะ 锄头จอบ用来挖泥、松土、除草ใช้ขุดดิน พรวนดิน และถากหญ้า 铁铲เสียม 铲泥松土ใช้ขุดหลุม ขุดดิน และพรวนดินค่ะ 大铁锹破撒土撒肥料ใช้ตักดิน ตักปุ๋ย และสาดดิน 小铁锹ช้อนปลูก 移树苗ใช้ขุดหลุมปลูกและย้ายต้นกล้า 小叉子ส้อมพรวน 松土ใช้พรวนดินให้ร่วนซุย 簸箕ปุ้งกี๋盛肥料泥土ใช้ใส่ดินใส่ปุ๋ยเพื่อเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆ 竹耙คราด 扒泥土拔草ใช้เกลี่ยดินและคราดหญ้าไปทิ้ง 修草剪กรรไกรตัดหญ้า剪草及修整草地ใช้ตัดหญ้า ตัดแต่งหญ้าหรือต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นพุ่ม 修枝剪กรรไกรตัดกิ่ง 修剪花木枝干ใช้ตัดกิ่งไม้หรือก้านดอกไม้ 除草刀มีดดายหญ้า 除草切树枝ใช้ดายหญ้าหรือลิดกิ่งไม้ 洒水壶บัวรดน้ำ 浇灌花草ใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก 水管สายยางรดน้ำ 浇灌大树ใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ 家庭菜园一用叶子及茎部做菜ใช้ใบและลำต้นประกอบอาหาร 空心菜ผักบุ้ง 大白菜ผักกาดขาว เจี้ยหลาน ผักคะน้า 二、用豆荚或果做菜ใช้ผลหรือฝักในการประกอบอาหาร南瓜ฟักทอง西红柿มะเขือเทศหวงกวาแตงกวาวันเต้าถั่วลันเตาเต้าเจ่าถั่วฝักยาว三用根茎做菜ใช้หัวหรือรากในการประกอบอาหารต้าส่วนกระเทียมหยางชงหอมหัวใหญ่หลัวปัวแครอทเจียงขิง四用花做菜ใช้ดอกในการประกอบอาหาร西兰花บรอกโคลี白花菜กะหล่ำดอก韭菜花ดอกกุ้ยช่ายหนานกว้า花ดอกฟักทอง และเพิ่มเติมดอกสโหน่และดอกแคค่ะ 好了，农具和家庭菜园复习完了，下次见。เอาละค่ะ เครื่องมือเกษตรและผักสวนครัวก็ทบทวนกันเสร็จแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ